สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mooknaja Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดต Windows 11 เวอร์ชัน 22H2 นะครับ เกิดอะไรขึ้น Disk Clean Up ถึงหายไปไปดูกัน
Envato. Envato.
สวัสดีครับ มาดูกันหลังจาก Windows นะครับ มีการอัปเดต patch ใหม่เป็น 22H นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมาดูกันเลยนะครับ เข้าไปที่ Drive C ปกติเราคลิกขวา Property นะครับ จะมี Disk Clean Up ตรงนี้ปรากฏ Disk Clean Up มันหายไปนะครับประกาศคำว่า Detail ก็มาแทน มาดูกันนะครับ เมื่อกด Detail แล้วจะเกิดอะไรขึ้น กดมาปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะมีการแสดงผลของการพื้นที่ที่ใช้ใน Drive C ทั้งหมดไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญตรงนี้คือเราจะมีคำว่า temporary file นะครับพอเรากด temporary file ปุ๊บเนี่ย มันจะให้เรากดติ๊กทั้งหมดนะครับ เราจะติ๊กติ๊กปกติเลย ติ๊ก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 เนี่ยตอนนี้สรุปมาทั้งหมด 9.10 กิกเอาไว้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเรากดล้างเนี่ย เราจะได้พื้นที่คืนนะครับ เราจะได้พื้นที่ต่างๆคืนนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ยตัวนี้ดาวน์โหลดน่าจะไม่ต้องกดนะจะได้พื้นที่ต่างๆคืน ทีนี้เรามาดูกันว่าตรงนี้ Disk Clean Up มันหายไปไหมนะครับ Disk Clean Up มันยังไม่หายไป แต่เวลาเราจะเข้าเนี่ย ต้องมาเข้าด้วยโหมดที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วกด Clean Up System File มาดูกันนะครับว่าระหว่างฟังก์ชันที่ Windows ให้มากับ Disk Clean Up เดิมเมื่อ calculating ออกมาแล้วเนี่ย จะสามารถเขาเรียกอะไรจะได้พื้นที่อันไหนเยอะกว่ากันนะครับ กรณีที่เรากดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ได้พื้นที่ทั้งหมด 4.33 กิกะไบต์แต่ตัว Windows ทำได้ถึง 4.34 กิกะไบต์นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ สรุปก็คือเขาพยายามให้เรายกเลิกใช้ตัว Disk Clean Up ที่มากับ Windows ตัวเดิมนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่โดยการพิมพ์ตรงคำว่า Search ว่า Disk Clean Up นะครับ จะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ถ้าไปกดคลิกขวาจะไม่มีจะกลายเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางเราก็แนะนำทางที่จากที่เราวิเคราะห์มาคือแนะนำได้ว่าควรจะมากดใช้ของตัว Windows นะครับ ก็จะทำให้พื้นที่ที่ใช้เนี่ยเอาออกได้เยอะมากกว่านะครับ 100 เมกก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ